ไทยพร้อมรับมือโควิดทุกสายพันธุ์ ฉีดวัคซีนได้ถึงเข็มห้า แต่กระจอกยังไงก็สู้ความจิตตกไม่ได้ อันนี้คือคำพูดของรัฐมนตรีสาธารณสุข ซึ่งคนเดิมนี่แหละเคยมาพูดคำว่ากระจอกมาแล้ว อะไรกระจอกไม่รู้นะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ตอนที่เพิ่งมีโควิดเวฟสอง และสุดท้ายเราก็ต้องล็อกดาวน์ ก็ช่วงส่งท้ายปีก็ไม่มีใครได้ไปเที่ยว ตอนนั้นคิดว่าพูดแบบนี้คือไม่กลัวไม่กังวล แต่สุดท้ายก็ผลอย่างที่เพื่อนๆเห็นผ่านมาเกือบๆหนึ่งปีเป็นอย่างไร คือแค่พูดเฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่ไง คือการกระทำก็ต้องด้วยว่าคิดว่ามันกระจอก แต่ว่าขู่แล้วขู่อีก เอ่ออะไรนะ ไทม์ไลน์แล้วไทม์ไลน์อีกติดโควิดทีนึง เอ่อหญิงไทยชายไทย หญิงต่างประเทศชายต่างประเทศอาชีพ ตึ๊ดๆติดต่อใครคนนั้นโดนหางเลขไปด้วยหมด เนี่ยคือการกระทำแบบนี้ แล้วส่งผลก็คือคนในประเทศตั้งแต่ต้นแล้วที่มีโควิดก็กลัวแล้วกลัวอีกจนจุดๆขึ้นสมอง แล้วตอนนี้จะมาบอกว่ากระจอกแล้วใครจะฟัง แล้วก็ฉีดวัคซีนได้ถึงเข็มห้าเนี่ยเขาก็พูดเอง ว่าเออตอนนี้จัดมาเลยฉีดได้ถึงเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเลย แต่ว่าที่เอาบอกว่าฉีดได้ถึงเข็มห้ากระจอกแค่ไหนก็สู้ความจิตตกไม่ได้ ก็คือต่อให้จัดไปสักสิบเข็มเนี่ยถ้าคนจะกลัวสักอย่างนะ ก็ยังกลัวอยู่ดี อย่างของเราเนี้ยเราก็ออกมาตั้งแต่ตอนที่ประเทศยังขาดแคลนวัคซีน เราก็ฉีดมาแค่เข็มเดียว แล้วเราก็มาหาฉีดเอาเข็มสอง จนป่านนี้เราก็ยังไม่มีเข็มสาม เพราะว่าเราไม่รู้จะหาฉีดที่ไหนในเข็มสามใช่ไหม แต่เราไม่ได้จิตตกไง ตั้งแต่สมัยฉีดเข็มเดียวแล้ว เราก็ไม่ได้กลัวอะไรไง แล้วผ่านมาตอนนี้เกือบหกเดือนแล้ว เราก็ไม่ได้เป็นอะไรไง แล้วเราก็มีถาม host ที่หมายถึงว่าเราไปพักบ้านเขาเนี่ย ช่วงสามเดือนหลังเนี่ยเราก็อยู่ที่แอลเบเนีย แล้วก็มีโอกาสได้ถาม host ว่าทำไมประเทศเนี้ย คือเขาไม่ได้ใส่หน้ากากกันเลยนะ มีบ้างแบบว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เข้าสถานที่ต่างๆในร่มไม่มีใครใส่ ก็อย่างที่บอกครับ มีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นที่ใส่นะ มีแค่บางสถานที่ที่บังคับ อย่างเช่นพวกร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดัง หรือธนาคาร แต่นอกนั้นไม่มีใครใส่ ตามท้องถนนก็ไม่ใส่ บนรถเมล์ก็ไม่ใส่ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ใส่ ตัว host ของเราทุกคนที่เราไปพักด้วยก็ไม่ได้ใส่ ขนาดขับรถมารับเราแล้วก็ขับรถไปด้วยกัน เขาก็ไม่ได้ใส่ คือแต่ถ้าเกิดเขาเห็นเราใส่อะเขาจะหยิบขึ้นมา เขาบอกว่าเขาพกหน้ากากเอาไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้ใส่เลย ยกเว้นแต่ว่าเห็นคุณใส่ ฉันก็จะใส่ตาม ก็คือเป็นมารยาท ก็เลยถามว่าแล้วทำไมคนประเทศนี้เขาไม่ใส่ล่ะ เขาก็อืมเบ้ปากนิดนึงเสร็จแล้วเขาก็ส่ายหน้า ก็คือเหมือนกับว่าไม่อยากใส่อ่ะ อ่า แล้วถามว่าเอาแล้วรัฐบาลไม่บังคับเหรอ ไม่เลย ไม่บังคับเลย เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับคนจัดการประเทศ ก็คือคำพูดบอกว่าโควิดมันกระจอกเนี่ยตามหัวข้อตามหน้าจอเนี่ย แต่ว่าการกระทำมันเป็นอีกแบบหนึ่ง คือขู่แล้วขู่อีกขู่แล้วขู่อีก งานนี้เราไม่โทษคนในประเทศซะทีเดียว คือโอเคมันมีพื้นฐานอยู่แล้วว่าคนในเอเชียเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดคือขี้กลัว ตัวเราเองก็เป็น ก็คือมีความขี้กลัวอยู่ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงเหมือนฝรั่งแล้วก็ไม่ได้ถูกปลูกฝังความ adventure มาตั้งแต่เด็กเหมือนฝรั่งเราก็เลยขี้กลัวอย่างเวลาไปเที่ยวไปไหนอะไรก็จะกังวลว่าเดี๋ยวจะโดนโจรฉกกระเป๋าบ้างจะมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นความฝังลึกอยู่ในอะไรก็ไม่รู้อยู่แล้ว แต่ทีนี้คือมาโดนตอกย้ำไปอีกจากคนจัดการประเทศตั้งแต่โควิดตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้มาพูดว่ามันกระจอกก็เลยยังงงว่าถ้ามันกระจอกแล้วทำไมเออเพราะว่าคนพูดรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เกี่ยวข้องกับการแพทย์แล้วการแพทย์เองนั่นแหละที่เป็นคนขู่แล้วขู่อีกตั้งแต่ต้นฉะนั้นตัวเองเป็นคนคุมการแพทย์แต่ว่าก็คุมให้เขาขู่แล้ววันนี้มาบอกว่ากระจอก ครับเดี๋ยวข่าวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ นี่นะครับเขาก็ย้ำอีกรอบหนึ่งเลยโควิดกระจอกคำพูดของเขานะไม่เกี่ยวกับออมนะหลังโอมิครอนระบาดไปทั่วโลกไทยพร้อมรับมือ รับมือโควิดทุกสายพันธุ์อ่าแน่นะเดี๋ยวมีลูกหลานโอมิครอนโผล่มาอีกแพร่ระบาดง่ายกว่าอีกหลายเท่าอย่างเงี้ยอย่าล็อกดาวน์แล้วกันมีวัคซีนหลากหลายเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าฉีดได้ทันทีไม่ต้องรอเอกชนแต่ว่าสุดท้ายเจอทัวร์ลงใครกันแน่ที่กระจอก คืออ๊อฟจำได้ไงเคยพูดมาแล้วปลายปีที่แล้วคนเดียวกันนั่นแหละสุดท้ายก็ล็อกดาวน์อยู่ดี ถ้ามันกระจอกแล้วล็อกทำไมล่ะ แต่ต้องบอกว่าเราเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกเขาพูดกับการกระทำของเขามันคนละแบบกันไงแต่เราเห็นด้วยว่ามันไม่ได้ร้ายแรง ก็คือตอนนี้โอมิครอนก็คือกำลังระบาดอย่างหนักในยุโรปอ่าแต่ตอนนี้เราก็อยู่ยุโรปนะเราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคือไอ้ส่วนที่มันทำให้คนตกใจเนี่ยมันคือข่าวเข้าใจไหมแต่วงเล็บไม่ใช่ข่าวของอ๊อฟนะของอ๊อฟเนี่ยมีแต่บอกว่ามันไม่น่ากลัวแต่ว่าข่าวอื่นๆเนี่ยมีแต่บอกว่าตัวเลขพุ่งอย่างนั้นขนาดการเสียชีวิตจากโอมิครอนเนี่ยแทบจะต่ำมากๆเมื่อเทียบกับโควิดของเดิมแต่ก็นะช่วงนี้ขายดีก็เลยต้องพูดบ่อยอ่าแต่ข่าวโควิดของเราไม่ได้ขายดีนะ <laughs> ของเราเป็นแนวเข้าประเทศซะมากกว่าทำยังไงให้คนหายกลัว ก็คือทางตะวันตกเนี่ยเริ่มระบาดเยอะขึ้นเพราะว่ามีคนจากแอฟริกาเดินทางไปเยอะกว่าที่มาไทยอยู่แล้วตั้งไม่รู้กี่ร้อยเท่า ของไทยมีบ้างนะแต่ว่า ยังไม่มากนักแต่ข่าวก่อนอ๊อฟมีพูดนะเตรียมระบาดหนักหลังปีใหม่ลูกน้องคุณนั่นแหละ ออกมาพูดทำไมล่ะ คือตัวหัวเนี่ยก็พูดแบบนึงกระจอกอย่างนั้นกระจอกอย่างนี้กรมเกี่ยวกับการแพทย์ต่างๆเนี่ยข่าวก่อนน่ะออกมาแถลงระบาดหนักหลังปีใหม่เอ้ยมันคนละเรื่องกันนี่ไปสั่งลูกน้องก่อนดีไหม ก็เป็นการแถลงที่จังหวัดเลยอำเภอเชียงคานเพราะว่ากำลังจะเปิดด่านไง คือทางอากาศน่ะโอเคว่าเปิดทุกสนามบินแต่ว่ามันต้องเป็นการบินตรงห้ามต่อเครื่องในประเทศถ้าต่อเครื่องที่จังหวัดไหนก็ต้องกักตัวจังหวัดนั้น แต่ด่านทางบกยังไม่ได้เปิดก็จะเปิดตอนปลายปีแค่ที่เดียวแถวๆนั้นแหละแค่ที่เดียวด่านอื่นยังไม่เปิด ก็เป็นการไปแถลงข่าวที่นั่นบอกว่าตนยืนยันโควิด สิบเก้า เป็นไวรัสกระจอก พูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไงส่งลูกน้องคือพวกการแพทย์ต่างๆมาขู่แล้วขู่อีกล่าสุดก็ยังบอกว่าจะระบาดหลังปีใหม่ ก็คือรอวันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าวันนี้เราต้องเตรียมตัวเองเพื่อให้โควิดกลายเป็นโรคที่เรารับมือได้แม้มันจะกลายเป็นหลายสายพันธุ์ก็ตาม มีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือคุมลูกน้องไม่ได้ คุมพวกการแพทย์ไม่ได้ คือตัวเองอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าคุมพวกการแพทย์ไม่ได้ งั้นการแพทย์เขาก็เป็นแผนกขู่อยู่แล้วเขาก็ขู่แล้วขู่อีกของเขาไปแต่ตัวเองก็คิดอีกแบบนึงแต่ว่าไม่มีปัญญาคุมเขาไง ตอนนี้ประเทศไทยมีความพร้อมเรื่องวัคซีนยิ่งปีหน้าปีหกห้าชาวบ้านไม่ต้องไปจองฉีดฉีดได้ทั้งปีจริงนะ จริงนะสามารถฉีดได้ทั้งเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าไม่ต้องไปจองกับเอกชนใช้ของรัฐดีที่สุดแต่นะประเด็นอยู่อีกอันหนึ่งก็คือ ใบฉีดวัคซีนของเรายังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศมากนัก อันนี้ต้องไปแก้เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยต่อให้คนไทยฉีดไฟเซอร์สองเข็มหรือสามเข็มหรือสิบเข็มก็ตามเนี่ยไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยแต่เขาไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนของเราคือหลังๆเขาจะใช้วิธีนี้ว่าอย่างเช่นประเทศแถบสแกนดิเนเวียทั้งหลายหลายประเทศเลยก็คือเขาจะถือว่าคุณเป็นคนฉีดวัคซีน fully vaccinate แล้วเนี่ยเขาจะรับแค่ใบฉีดวัคซีนของบางประเทศอย่างเช่นของในยุโรปด้วยกันเองหรือของประเทศอื่นๆซึ่งเขาจะประกาศรายชื่อมาซึ่งในนั้นไม่มีไทยแลนด์ฉะนั้นต่อให้ฉีดไฟเซอร์ไปสิบเข็มแต่เขาไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนของไทยแลนด์ก็จะมีสถานะเทียบได้กับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่เขาก็ให้เข้านะแต่ให้เข้าแบบที่ตรวจโควิดก่อนไปตรวจโควิดตอนไปถึงแล้วก็อาจจะอาจจะเฉยๆมีการกักตัวบ้างสำหรับบางประเทศ ฉะนั้นตรงนี้ต้องแก้ด้วย ครับฉีดง่ายแต่ว่าใบฉีดวัคซีนไม่ต่างกับกระดาษทิชชู่เช็ดก้นก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ อ่าแล้วยังพูดอีกว่าโควิด สิบเก้า เป็นการระบาดระดับโลกแต่ไม่ใช่ประเทศไทยวันหนึ่งโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น อย่างที่บอกครับคำพูดกับการกระทำมันสวนทางกันแต่เรื่องกลายเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยเห็นด้วยเพราะว่ายิ่งโอมิครอนมาเนี่ยมันระบาดง่ายขึ้นก็จริงแต่ความรุนแรงมันน้อยลงฉะนั้นถ้ามีโคตรโอมิครอนโผล่มาระบาดง่ายขึ้นกว่าโอมิครอนอีกหลายเท่าเนี่ย แต่ความรุนแรงก็จะน้อยกว่าโอมิครอนอีกฉะนั้นก็กลายเป็นว่ายิ่งระบาดเยอะจะยิ่งร้ายแรงน้อยลงแล้วสุดท้ายจะไม่มีใครสนใจมันเพราะว่าติดก็ติดสิเหมือนติดหวัดเนี่ยแล้วยังไงอ่ะ ก็อย่างมากก็ไอปวดหัวแล้วก็ไม่ถึงตาย โอ้ยังมีพูดอีกนะ นี่คำพูดของคนที่สั่งเอาแต่สั่งซีโนมาช่วงแรกๆเนี่ย เอ่ออย่างเป็นโรคอื่นอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็เป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปฉีดสายพันธุ์ A เดี๋ยวก็ไปฉีดสายพันธุ์ B หมายถึงไข้หวัดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปฉีดหลายเข็มอะไรอย่างงี้มั้งทุกวันนี้ฉีดเข็มเดียว อ๋อคือแรกๆไข้หวัดใหญ่ก็ต้องฉีดของแต่ละสายพันธุ์ตอนนี้เหลือแค่เข็มเดียวสำหรับไข้หวัดใหญ่ วันหนึ่งโควิดก็จะเป็นแบบเดียวกันแต่วันนี้ความจริงอาจจะพบวัคซีนแล้วก็ได้แต่ต้องขายวัคซีนให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาออกมา แล้วก็ชาวเน็ตครับโอเคเขาอาจจะไม่พอใจคนพูดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นตามเนื้อหาเนี่ยเขาพูดถูกต้องหมดนะแต่การกระทำนี่มันเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมถ้าเกิดไม่จิตตกก็จะต้องกฎระเบียบไม่ต้องมาเคร่งครัดขนาดนี้แต่ชาวเน็ตก็เห็นคำว่ากระจอกคำเดียวปุ๊บ ทัวร์ลงทันที อ่าคือคอมเมนต์มันก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละก็ถ้าสนใจลองมาอ่านอ่านกันดูแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เห็นด้วยกับคอมเมนต์พวกนี้ เพราะว่าไม่ได้อ่านเนื้อหาให้ดีซะก่อน ก็เห็นแค่คำว่ากระจอกแล้วก็ไม่ชอบตัวคนพูดอยู่แล้วซึ่งอ๊อฟไม่ได้อะไรกับคนพูดนะอ๊อฟก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อ่านให้ดีซะก่อนว่าเขาพูดถูกหมดแต่วงเล็บหลังจากนี้การกระทำจะจิตตกน้อยลงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะแค่พูดใครก็พูดได้ ฉะนั้นที่ต้องเขาต้องแก้ต่อไปเลยถ้าเกิดเขาคิดว่าโควิดมันกระจอกแน่นะเขาจะต้องเร่งให้ความรู้คน คือสนับสนุนคำพูดตัวเองอ่ะมันกระจอกไงไปสั่งเลยการแพทย์ทั้งหลายหุบปากเดี๋ยวนี้ ทำงานก็ทำไป อ่าแต่ว่าต้องให้ข้อมูลและว่าให้คนเนี่ยเลิกกังวลซึ่งมันคงจะยากอ่ะตอนเนี้ยมันปลูกฝังมาจนเข้าถึงเส้นถึงกระดูกดำของแต่ละคนแล้วอ่ะฉะนั้นจะให้เลิกกลัวง่ายๆเนี่ยมันยากฉะนั้นคุณจะต้องกลายเป็นต้องไปแก้ละถ้าคิดว่ามันกระจอกจริงนะแก้ความกลัวของคนให้ได้จะทำยังไงล่ะ แน่นอนประชาสัมพันธ์เยอะๆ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 บอกสำนักข่าวบอกทีวีเปลี่ยนแนวโน้มการนำเสนอเดี๋ยวนี้ อย่าให้เขากลัวมากเกินไป ครับแล้วก็มาดูกันว่าจะแค่พูดชุยๆเฉยๆหรือว่าจะต้องเปลี่ยนนโยบายมาแก้ไขให้คนไม่กลัวโควิดกันแน่ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับชุดนี้ที่จะมาแก้ไขให้คนไม่กลัวนะครับ ครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ